ดีค่ะ <laughs> เราก็อยู่ที่ร้านอาหารอีกตามเคยนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวเนาะว่าสังเกตไหมว่า คือต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเราไปกินอาหารที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่ายำหรือว่าต้มยำหรือที่อะไรก็แล้วแต่แบบทั้งหลาย everything เนี่ยนะคะ จะต้องใส่มะเขือเทศ กูก็ไม่รู้ว่าจะใส่มาทำเหี้ยอะไรอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะในมุมมองของคนที่ไม่กินมะเขือเทศตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กพ่อแม่ไม่เคยสอนให้กินมะเขือเทศนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าใส่มาทำไมแล้วบางที่ใส่เยอะมากนี่เดี๋ยวจะให้ดูเห็นปะ
พ่อแม่ไม่สอนเพราะว่าพ่อแม่ไม่กิน
พ่อแม่ไม่สอนว่านี่อันนี้คือยำวุ้นเส้นนะคะกูคิดว่ายำมะเขือเทศอีดอกและอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือส้มตำปูปลาร้าก็ใส่มะเขือเทศนะคะตำหอยดองก็ใส่มะเขือเทศตำไทยก็ใส่มะเขือเทศต้มยำก็ใส่มะเขือเทศแม้แต่ซอสก็ยังเป็นมะเขือเทศกูก็งงไปหมดว่าคืออะไรแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอีเซญ่าไม่ชอบกินมะเขือเทศเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันแย่อะมันแบบมันเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจ
นี่นี่นี่
feel ปะมันแย่ๆแล้วก็
ไหนลองกินให้ดูนี้
กินไม่ได้ถ้ากินคืออ้วกแน่นอนมะเขือเทศแล้วบางทีนะยิ่งเป็นมะเขือเปราะมะเขือเทศอะไรก็แล้วแต่ตระกูลมะเขือจะไม่กินเลยนะคะแต่ก็รู้มาอยู่ว่าอีมะเขือเนี่ยเขาก็พูดเขาก็ล่ำลือกันมาเนาะว่ากินแล้วมันจะผิวดีผิวเลิศผิวสวยนะคะแต่ในเมื่อถ้าเราเป็นคนไม่กินมะเขือเทศแล้วอะทำไงอะ
อ้อ
เราก็ต้องหาตัวที่มันมาแทนกันได้ถูกปะเราก็ต้องหาตัวที่มันมาแทนกันได้นั่นก็คือตอนนี้จะมาแนะนำตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็น tomato ตัวนี้เห็นไหมด้วยกล่องก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรไม่ต้องให้พูดเยอะนะคะหนึ่งมันคือแตงโมอ่ะไม่ใช่มันคือมะเขือเทศนะคะอ่านนะคะ
มันคือแตงโมไม่ใช่
tomato นะคะเคยเรียนไหมตอนเด็ก tomato นะคะ tomato นะคะก็มันเป็นมะเขือเทศก็คือว่าในหนึ่งเม็ดเนี่ยหนึ่งแคปซูลนะเขาบอกว่ากินไปแล้วอ่ะจะแทนมะเขือเทศประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลูกเลยทีเดียวซึ่งเราเป็นคนไม่กินมะเขือเทศแต่เราอยากผิวสวยเราก็ต้องกินตัวนี้ถูกปะมันมันแทนมะเขือเทศได้แล้วมันก็มีแบบพวกแอลกลูตาไทโอนนะคะแอลกลูตามีนนะคะแล้วก็มีพวก zinc พวก คิว เท็น มีมันมีหลายสิ่ง everything อยู่ในนี้นะคะซึ่งก็จะมาแนะนำว่าเซญ่าไปเจอมาแล้วมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศหรือว่า บางคนอ่ะเห็นไหมที่เขาแบบกินน้ำมะเขือเทศกันนั่นนี่เพราะเพราะว่าผิวอยากให้ผิวสวยนะคะถ้าอยากผิวสวยก็ลองดูนะคะตัวนี้นะคะไม่ได้มาแนะนำอย่างเดียววันนี้มีมาแจกด้วยนะคะแจกด้วยกันสิบกล่องสิบรางวัลนะคะกติกาง่ายมากกดไลค์แชร์ repost แค่นั้นนะคะก็รับไปเลยนะคะอันนี้หนึ่งกล่องโอเคนะคะเจอกันนะคะบ๊ายบายยังไงก็ลองไปหากินกันดูนะจะได้ผิวสวยๆกันเนาะอีดอกมัวแต่พูดคือเหลือแต่มะเขือเทศให้กูกินกันคืออะไรอ่ะไปแล้วไปแล้วแล้วไม่ทัน